นี่ครับรายการอาหาร เป็ดแกบ เมื่อลาบแบบอ้ำครับ อ้ำเป็ดครับ เหมือนกันครับ ลอกออกแล้ว หนังเป็ด เอาไว้ใส่ลาบ ต้มเป็ด คนอก้อน ใบตะไคร้ ใบข่า พริก กระเทียม ใบมะกรูด รากผักชี มะเขือเทศ บีบะขามเปียกนี่บะขามเปียกครับ นี่ใส่ เอา นี่พอ แล้วก็มาใส่ โครงกับหนังครับ หนังโครงกระดูกครับ ที่ต้มเปื่อยต้มแซ่บครับ เป็นตับไข่ไตครับ นี่เป็นพวงไข่ครับ พวงไข่เป็ดครับ ปิดฝาไปครับ อ๋อ ใส่หม้อครับ หยิบน้ำ เน่าก็ได้ครับบีบมะกรูดก็ได้ครับใส่ของผมครับ ผมใส่มะกรูดครับ มันหอมเลย สองหน่วย สองเปียง น้ำไหล ใส่เกลือครับ ใส่เกลือ เป็นน้ำต้มใส่น้ำนึงครับ อันนี้เป็นน้ำต้มนะครับเนี่ย สยายครับ ปั้นครับมัน ปั้นน้ำออกครับ น้ำข้าวมันครับ เห็นไหมครับน้ำพวกเนี้ย น้ำพวกนี้เขาก็บ่ถิ่มนะครับ เขาอย่าไปใส่ต้มเพื่อครับ เดี๋ยวครับในซี่ก้อนครับ เดี๋ยวใส่หม้อครับ ไปน้ำบ่ครับ ไปเมื่อไหร่ครับมา ครับ หม้อฟดแล้วครับเนี่ย ใส่น้ำหม้อเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ โอเคครับอ่า ส่วนน้ำในหม้อนี่ผมก็จะไปใส่ หม้อให้กันครับ นี่ครับ ไปใส่ให้มันเป็นน้ำซุปหวานๆแซ่บๆครับสุ่มๆครับ เห็นมาแล้วครับนี่ เครื่องในต้นหนัง ตับไตครับ นี่มาซอยใส่ลาบ เดี๋ยวมาสี่ก้อนครับ เดี๋ยวนี้มาตำ เดี๋ยวขอขอซอย หนังกันนะครับขาดไม่ได้หนังกับตับเครื่องในครับ แล้วจะลาบใกล้มือต่อไป ผ่านไฟแล้วครับ กินได้ ตำอันนี้ครับ ตำเนื้อที่ปั้นไว้นะครับ ให้มันเป็นผงนะครับ ตำให้มันละเอียดให้มันแตกออกจากกัน เอาแล้วครับเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ตำแล้วนะครับ เป็นผงอ่ะครับเนี่ย น้ำใส่หม้อครับ ใส่หม้อเลย ครับ เห็นป่ะครับแบบเป็นก้อนๆนะครับอันนี้เป็นน้ำต้มเป็ดครับนี่ เป็ดไข่ครับ ผมก็จะเอาน้ำ ต้มเป็ดใส่น้ำ นะครับ อือฮึ น้ำปลานั่นหรอ ครับ น้ำโมจุอีกหน่อยครับ ของคนให้มันแตกก่อนป่ะครับ ที่นี่นะครับ ผมก็จะนำเครื่องใน ที่หั่นไปว่าหั่นนะครับลงไปน้ำกันครับ นี่ครับ มันก็สีลายขึ้น คนครับ เห็นป่ะครับ อันนี้ที่นี่ก็ปรุงได้เลยครับบัดนี้ ครับฉัน เอาครัวครับขัวไหมหอมหอม ให้แต่กับพี่หนึ่งคนละมันไปหอมครับ เขาครัวขัวเองแต่พริกซื้ออยู่ครับ อืม ไปถึงใจ น้ำปลา ใส่หลายมันเค็ม อันนี้เป็นชูรสนะครับ เข้าใจว่าเป็นชูรส เพราะ ใส่หลาย แล้วมันอันนี้มะนาวหรือมะกรูดก็เลยนะครับสมด้วยกันครับ นี่ คนครับ เอาครับ หลังจากที่ปรุงแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ใส่ หั่น เครื่องหอมครับก็ได้แก่ ผักชี นี่ครับ ใส่ลงไปเลย นี่ก็จะเป็นใบมะใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดนี่หอม เข้ากันนะครับ ใส่ลาปลาลาเป็ดตับส่วนมากผมจะบ่ใส่ลาบงัว มะกรูด ต่อไปก็เป็นต้นหอมครับ หอมแบ่ง ครับ ไปเลยครับ นี่ครับพระเอกของเราครับ พระเอกท่าครับ ขายบ่ได้ครับ ถ้าท่านบ่เป็น ลาบเป็ดเลยครับ ต้องมีครับ เขียนเขียน นี่ครับ จ๋าๆเลย อำเลือด